คดีระดับโลกที่ต้อง
เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand
ติดตามและต้องเกาะติดนะสนั่นไหววันหวั่นไหวพอควร
ครับ อ่ะสงครามยูเครนรัสเซียเอากันอย่างนี้เอากันอย่างนี้มีทั้งข่าวดีและข่าวร้าย
จะจบยังไง อืม ค่ะ
เริ่มจากข่าวดีก่อนไหม
อ่ะ ฟังข่าวดีก็ได้เผื่อจะมีความหวังของชีวิตค่ะ
อ่ะข่าวดีก่อนข่าวดีก่อนข่าวดีก่อน
อืม
ข่าวดีก็คือยูเครนรัสเซียยอมขึ้นโต๊ะเจรจาเริ่มนับหนึ่งการเจรจาเขานัดหมายกันแล้วจะส่งตัวแทนไปคุยกันแถวๆชายแดนยูเครนด้านเบลารุส
อ่ะเป็นข่าวดีนะ ถ้าผู้นำยูเครนยอมที่จะเปิดโต๊ะรับเจรจาได้ก็ถือว่าน่าจะเป็นทิศทางบวกได้
ใช่ ใช่ ใช่
น่าจะนะ
ใช่ ใช่ใช่
อืม
เบื้องหลังก็คือประธานาธิบดีเบลารุสยกหูไปกล่อมเซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครนยูลดลาวาศอกหน่อยเถอะคุยกันเถอะ
เออ กลับมาเจรจากันดีกว่า
อย่าเกี่ยงงอนสถานที่เจรจากันนักเลย
ค่ะ
เอากันอย่างนี้เอาตรงนี้ไหมชายแดน
ของเบลารุส
ชายแดนพรมแดนระหว่างเบลารุสกับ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 ยูเครนแล้วกัน
ใช่ เพราะเดิมเขาอาจจะไม่ไว้ใจเบลารุสไง ก็เอาชายแดนละกัน อืม
แล้วก็รับปากว่าระหว่างการเจรจากันนั้นนะครับจะหยุดปฏิบัติการทางการทหารที่ข้ามมาทางฝั่งที่ข้ามมาทางฝั่งเบลารุส
ไม่มีการรบ ไม่มี ใช่ค่ะ หยุดภารกิจทุกอย่างระหว่างเจรจา
ทุกคน ทุกคนก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสัญญาณที่ดีว่ะ
ต้องบอกว่าเป็นสัญญาณบวกเลย
เป็นสัญญาณบวกจริงๆ
อืม ใช่ แล้วข่าวร้ายคืออะไรเนี่ย อยากจะตกใจแล้วเนี่ย อืม พอฟังข่าวดีเสร็จ พอคุณยายบอกมีข่าวร้ายต่อมาเนี่ย ชักไม่มั่นใจในชีวิตอืม
ข่าวดียูเครนรัสเซียนับหนึ่งเจรจานัดหมายกันที่ชายแดนยูเครนเบลารุส
ค่ะ อืม
วันไหนรอสักครู่
ใช่ค่ะ รอติดตามอัปเดตอย่างใกล้ชิด
วันไหนรอสักครู่